สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
การมีชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ใช่เกิดจากการเป็นคนเคร่งศาสนา ไม่ใช่เกิดจากการที่เราบริจาคทรัพย์ช่วยคนจน ไม่ใช่เกิดจากการที่เราถวาย แต่เกิดจากความเชื่อความศรัทธาและการตอบสนองพระเยซูอย่างถูกต้องนั่นเองครับ การเชื่อความเชื่อความศรัทธาและการตอบสนองพระเยซูอย่างถูกต้องก็คือให้รักพระองค์มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้ครับทำให้พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม พระคัมภีร์เดิมบอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของท่านทั้งหลาย นั่นหมายความว่าต้องให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งครับ หากว่าเราทั้งหลายยังไม่ได้ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรานะครับน่าจะเป็นเวลาแห่งการกลับใจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่จะกลับใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบ ข้อที่สามสิบเจ็ดได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับ ผู้ใด ที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดรัก บุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้เขาเรียกว่า hardcore hardcore คืออะไรครับก็คือเป็นอะไรที่แข็งมากและเป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง และ เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทรงเน้นในคำสอนของพระองค์ว่าหากผู้ใดติดตามเรามานะครับผู้นั้นจะต้องปฏิเสธตัวเองปฏิเสธตัวเองคืออะไรครับปฏิเสธทั้งตัวเรานะครับทั้งทรัพย์สินของเราและคนที่อยู่รอบข้างเราที่เราเคยให้ความสำคัญและ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยให้ ปลดเขาออกและก็ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งและเขาเป็นที่สองที่สามที่สี่แทนนั่นแหละครับคือการ เรียงลำดับความสำคัญที่ถูกต้องที่พระเจ้าพอพระทัย ด้วยเหตุนี้ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นว่าเราจะต้องมีความรักในพระเจ้าเพียงพอที่จะถึงจุดที่เอาทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิตของเราได้ ผมขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งนะครับเราต้องก้าวมาถึงจุดที่ทำให้เรา รักพระเจ้า มากพอหรือเพียงพอที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิตของเราได้ และการพัฒนาความรักในพระเจ้า ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วแค่ข้ามคืนนะครับ การมาโบสถ์การมาเรียนพระคัมภีร์หรือการเรียนนวีการเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวการอธิษฐานการมีประสบการณ์กับพระเจ้าในการทรงพระชนม์อยู่ของพระองค์และได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าในชีวิตของเราประจำวันแต่ละวันนั่นแหละครับจะพัฒนาความสำคัญความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าของเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าชั่วข้ามคืนชั่วข้ามวันเราจะรักพระเจ้าอย่างสุดๆเราจะสามารถที่จะให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราได้พี่น้องครับนี่เป็น process เป็นกระบวนการต้องมีการพัฒนาการพัฒนาความรักในพระเจ้าเกิดจากการที่เราเรียนรู้พระเจ้ารู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหน และการพัฒนาเหล่านี้นะครับ ก็คือการมาโบสถ์การเข้ากลุ่มแคร์การมาเรียนและวีรศึกษาการมาเรียนพระคัมภีร์การเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวการมีประสบการณ์กับพระเจ้าการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นหนทางแนวทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า และด้วยเหตุนี้ทำให้เราสามารถก้าวไปถึงดวงดาวได้และชีวิตของเราเนี่ยจะปอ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 ตลอดนะฮะจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตลอดเลยไม่มีวันหยุดเลยครับและด้วยเหตุนี้จากสิ่งที่เราทำเนี่ยครับมันจะเกิดประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้าวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวัน ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในที่สุดนะครับ ชีวิตของเราก็จะไม่เหมือนกับเศรษฐีหนุ่มผู้นี้ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าพระเยซูทรงรักเศรษฐีหนุ่มผู้นี้จึงตรัสกับเขาในเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ เขาเป็นคนเคร่งศาสนาเป็นคนดีเป็นคนที่มีความสำเร็จ แต่เขาขาดอย่างหนึ่งก็คือการติดตามพระเยซู ขาดการติดตามพระเยซูเขาไม่ยอมสละทิ้งทรัพย์สมบัติของเขาที่มีอยู่มากมายติดตามพระเยซูถามว่าติดตามพระเยซูได้อะไรครับติดตามพระเยซูก็เพื่อรู้จักพระเยซูให้มากยิ่งขึ้นรักพระองค์จนถึงที่สุด เมื่อเรายิ่งรู้จักใครนะครับหลายหลายคนอาจจะถอยห่างเพราะอะไรครับเพราะคนที่เรายิ่งรู้จักยิ่งไม่น่ารัก แต่พระเยซูของเราไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อเรายิ่งเข้าใกล้พระเยซูเรายิ่งใช้เวลากับพระองค์เรายิ่งติดสนิทกับพระองค์เราจะยิ่งรักพระองค์เพราะพระเยซูของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าเป็นพระเยซูที่น่ารักครับ พระเยซูไม่เคยทำให้เราผิดหวังพระเยซูไม่เคยมาสายพระองค์มาทันเวลาตลอดการช่วยเหลือของพระองค์เนี่ยมาถึงชีวิตของเราเมื่อเราต้องการตลอดเวลา และนี่คือความน่ารักของพระเยซู ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับและเราไม่ควรจะเลียนแบบเศรษฐีหนุ่มผู้นี้ และสมควรอย่างยิ่งที่เราจะถอดบทเรียนจากความผิดพลาดของเขาพี่น้องครับ เราเห็นความผิดพลาดของเขาในเรื่องนี้อยู่สามเรื่องด้วยกัน นะครับอยู่สามประการด้วยกัน ประการแรกหรือเรื่องแรกก็คือ เขาไม่ตอบสนองต่อความรักของพระเจ้า เมื่อความรักของพระเจ้ามาถึงเขา เขาไม่ตอบสนอง ในพระคัมภีร์ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระเยซูรักเขาบันทึกอย่างนี้ว่าพระเยซูรักเขารักจนถึงที่สุด พระเยซูเอ็นดูชายคนนี้ ความรักของพระเยซูนั้นเผื่อแผ่มาถึงชายคนนี้และรวมทั้งพวกเราด้วยนะครับ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ครับ เป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ พี่น้องครับความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์นะครับ ความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆแต่ความรักที่ไม่บริสุทธิ์นะครับเป็นความรักที่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ต่างตอบแทนเอื้อกันไปเอื้อกันมาเป็นความรักต้องตั้งอยู่บนความคาดหวังส่วนตัวเป็นความต้องการส่วนตัว พี่น้องสังเกตดูนะครับเด็กเล็กๆเนี่ย เราเปิดเนอร์เซอรี่นะครับเราก็เห็นพฤติกรรมของเด็กผมก็สังเกตพฤติกรรมของเด็กทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะเห็นว่าเมื่อเด็กเล็กนี่ครับรักพ่อแม่ของเขาเนี่ย เป็นความรักที่มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับเพราะว่าเขาต้องการได้รับความอบอุ่นเขาต้องการได้ของบางสิ่งบางอย่างของขวัญ อาหารหรือแม้กระทั่งขนมจากคุณพ่อคุณแม่และนี่เป็นความรักที่มีเงื่อนไขครับแต่เป็นความรักที่เราถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้วเพราะว่าความรักของเด็กนี่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ แต่ความรักของพระเยซูเนี่ยเหนือกว่านั้นอีกก็คือเป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ มีคนบอกว่าความรักนั้นคือการให้เวลาครับ ความรักนั้นคือการให้โอกาสเสมอ พระเยซูทรงให้เวลากับทุกคนที่ต้องการแสวงหาพระองค์แม้กระทั่งเด็กเล็กๆที่ผมได้พูดมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่ง เศรษฐีหนุ่มคนนี้ที่พระเยซูทรงทราบว่าเขาเนี่ยนะไม่มีหวังเลยไปไม่ถึงดวงดาวแน่แต่พระเยซูก็ยังยอมให้เวลากับชายหนุ่มคนนี้ แม้ว่าเขาจะไม่มีหวังไม่มีอนาคต หรือแม้กระทั่งหญิงโสเภณีนะครับหญิงโสเภณีที่มาหาพระเยซูเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ผิดบาปทำชั่วทั้งนะครับสังคมไม่ยอมรับแต่พระเยซูก็ให้เวลาให้โอกาสกับเขา ความรักนั้นคือการอดทนนานและทนได้ต่อทุกอย่าง ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สิบสามเราทั้งหลายหลายท่านอาจจะท่องได้ได้บอกว่าหลายครั้งทีเดียวเมื่อเรารู้จักเรื่องความรักนะครับเรารู้เรื่องความรักแต่นะครับจุดอ่อนของพวกเราก็คือว่าเราไม่รู้วิธีแสดงความรักหรือเราไม่รู้จักแสดงความรัก ทำไมผมพูดว่าเราไม่รู้จักแสดงความรักครับทั้งที่หลายครั้งเนี่ยเรามีความรักอยู่ผมยกตัวอย่างครับว่าคนจีนคนไทยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยแสดงความรักออกมาให้คนอื่นเห็นนะ นะครับสามีภรรยาเนี่ยรักกันมากนะแต่ไม่เคยแสดงความรักออกมาให้คนอื่นเห็นคนจีนคนไทยในสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนะเขาเก็บความรักไว้ในใจ นะแสดงออกถึงความรักในที่ส่วนตัวในที่ละโหฐานนะครับ การแสดงความรักการหอมแก้มกันการกอดกันเนี่ยทำไม่ได้เลยหรือไม่เคยทำ เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจตลอดชีวิต นั่นคือการแสดงความรักรักในด้านหนึ่งนะครับ แต่ อีกด้านหนึ่งนะครับของการแสดงความรักก็คือความอดทนและทนได้ทุกอย่าง เรานั้นยังไม่ค่อยแสดงออกนะครับคนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกถึงความอดทนเท่าไหร่นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราเกรงใจคนข้างนอก มากกว่าคนในครอบครัว แตกต่างกันนะครับระหว่างคนตะวันตกเนี่ย เราถือว่าคนกันเองไม่ต้องพูดเพราะ จริงไหมครับ เราถือว่าคนกันเองไม่ต้องให้เกียรติเท่าไหร่ เราเกรงใจแขก นอกบ้านมากกว่าคนในครอบครัว แต่คนตะวันตกนี่ครับไม่เป็นอย่างนั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราไม่อดทนกับคนในครอบครัว แต่อดทนกับคนภายนอก นี่คือสิ่งที่ไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ เราต้องดูแลครอบครัวดูแลบ้านเรือนของเราได้ให้ดี เศรษฐีหนุ่มคนนี้นะครับเขา ไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์รักเขาและทำให้เขาไปไม่ถึงความรักของพระองค์ แม้ว่าพระเยซูจะสำแดงความรักให้มากกว่าไหนก็ได้แก่เขามีความรักในทรัพย์สมบัติของเขามากกว่าที่จะรักพระเยซู พี่น้องครับผมจะให้พี่น้องได้มีโอกาสดูคลิปอันหนึ่งนะครับเป็นคลิปของบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องของความรักและแสดงออกด้วยการให้ นะครับขอเชิญครับ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อในความดี
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปรเปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปี่ยมไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉัน ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปรเปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปี่ยมไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉัน ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ